ความพอเพียง จากการถ่ายทอด รุ่นสู่รุ่น เป็นมรดกที่ผู้ชายคนนี้ ได้รับการส่งต่อมา ในการทำนาปลูกข้าว เพื่อกินเองภายในครัวเรือน สู่ความพอเพียง ตามแนวทางเกษตรทฤษฎีใหม่ เกษตรแบบผสมผสาน ตามรากฐานแห่งความคิดเศรษฐกิจพอเพียงของรัชกาลที่เก้า สู่การเป็นพื้นที่ต้นแบบแห่งการเรียนรู้ จากองค์ความรู้ที่ได้จากโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ สู่การเป็นโคกหนองนาโมเดลต้นแบบ ตำบลม่วงเตี้ย อำเภอแม่ลาน ผู้ชายเล็กๆ แต่จิตสำนึก ไม่เล็ก เมื่อเขาพอเพียงแล้ว เขาก็แบ่งปัน ทั้งความรู้เมล็ดพันธุ์ และสิ่งที่มี ในแปลงแก่ให้แก่ชุมชน กลุ่มเยาวชน หน่วยงาน ตาดีกา ทั้งในและนอกพื้นที่ เรามารู้จักกับผู้ชายคนนี้กันนะครับ เอ ไปอยู่ไหนนะ
อบรมมาก็เยอะความรู้มาก็แน่นแต่ไม่ได้ลงมือปฏิบัติพอมาเจอโคกหนองนา เรื่องนี้มันใช่เลยสำหรับชีวิตผมได้ลงมือปฏิบัติและก็ ทำในสิ่งที่ ตามแนวทางของ ในหลวงรเก้าและก็ต่อยอดด้วยในหลวงรสิบ ทุกอย่างมันครอบคลุมในโคกหนองนาโมเดลหมดเลยครับ นี่คือส่วนหนึ่ง ที่เราได้ทำการเพาะปลูก ในแปลงโคกหนองนาโมเดลของเรา ปลูกกินเอง ที่เหลือเราก็ขายนะครับ อันนี้บางส่วน ได้เก็บ มากินได้แล้วปลูกแค่ สามอาทิตย์ก็สามารถที่จะ นำผักเหล่านี้ มารับประทานในครอบครัวแล้วก็ได้ขายผลผลิตจากที่เราปลูกทุกอย่าง การปลูกทุกอย่างในในแปลงผมผมเน้นการใช้ ดินผสมเอง ทั้งหมด โดยไม่โดยไม่ใช้สารเคมี ใดๆทั้งสิ้น ปลูกผักทำปุ๋ยใช้เองแล้วเรายังมีการ เลี้ยงปลานะครับเดี๋ยวไปให้อาหารปลากัน ในแปลงของผมมีมี พันธุ์นะครับพระราชทานนะครับ เป็น ตัวฝักยาวสีม่วงสิริธรเบอร์หนึ่งนะครับจาก อำเภอละหนึ่งต้นตอนนี้ เริ่มที่จะขยายพันธุ์เข้าสู่รุ่นที่สองนะครับอันนี้คือผล ผลผลิต จากหนึ่งหนึ่งต้นแรกที่มีอยู่ในอำเภอแม่ลานนะครับในอำเภอ สู่อีกหลายๆต้นพร้อมที่จะ ขยาย สู่ชุมชน ครอบคลุมหมดแจกกัน ทุกหมู่บ้านในอำเภอแม่ลานต่อไปในอนาคต
สามสิบสามสิบสามสิบ สิบคือสูตรพลิกชีวิตของเกษตรกรไทย พี่น้องชาวนาชาวสวนชาวไร่ จำสูตรเด็ดนี้ไว้
ทั้งหมดทั้งมวลที่ได้ทำในพื้นที่โคกหนองนาโมเดล ทำให้ชีวิตได้มีการเปลี่ยนแปลงทางที่ดีขึ้น และก็จะก้าวสู่ ความยั่งยืนต่อไปในอนาคต